น้องๆดังไปใส่เนาะวันนี้ ไอ้ไอ้ไอ้อย่าหลายใจได้บ่ หนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอ้ายหลาย ได้เด้ออย่าแอบไปลอยมีใคร คนหลายใจคงบ่มีไผอ่อนสอนคิดถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนคำพูดแม่นแม่นบ่หลายแฟนแน่นอนอย่าหลงเสด็จบัดพ่อผู้สาวไว้อ่อน มาเว้าวอนแล้วเปิดทางใจ ให้ใครมา แทน ใจหนักแน่นละคือหินเด้อพี่ใจหนักแน่นละคือหินเด้อพี่อย่าลอยสิ่งเด้อหาห้องเสียงห้อง หนาวลมบอยอายอย่าสอยอ่อนให้ หนาวในในอายอย่าทำใจล่องลอยอายมีแฟนแล้วอย่าลืมคนหาคนคอยย้ำบ่อยๆว่าอย่าเป็นไผแย่งนางเพียงลำพังก็อย่าไปพลั้งเพลอใจ นานนานไปก็อย่าให้ใจจืดจาง แฟนไม่อยู่อย่าเจ้าชู้หลายทางคิดถึงนางอย่ามีคนอื่น ยืนคำวิงวอน ไม้ใจซ่อนละคนเดียวบ่นายไม้ใจซ่อนละคนเดียวบ่นายความจำจะไว้ว่าจริงแท้แน่นอน ลำคำน้อยวอนอายอย่าลายใจ ลำลำไป วอนอายอย่าลายแฟนหักไอ้เด้อจึงฝากเพลงนี้มาแทนจำแม่นแม่นคำว่าฮักเดียวใจเดียว ไปทางเที่ยวให้อยู่ใกล้ๆทางใจ เดินทางใดขอแค่ใจอย่าเพียงเหี่ยวอย่าตัวอย่าหลอกให้หักน้องคนเดียว หาเพียวเพียวอย่าแบ่งหัวใจ ให้ใครเปลี่ยนเด้อ พบเจอสาวงามอ่อนพบเจอสาวงามอ่อนอย่าหลอนไปเต้นไปเต้นผู้สาวแต่เที่ยววุ่นวุ่นตาสายพี่ยังเหี่ยวเสี้ยวทุกตอนอย่าสอนละสาวในห้องหัวใจอย่าเปิดให้ไผมา ย วอนอ้ายอย่าหลายใจกับไผเด้อ กับไผเด้อ ขอบคุณอีพ่ออีแม่ทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ โอ้ย เอาอยู่ใดเนาะนิ้วกลาง <laughs> ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทายใดทายใดเลยจ้า สวดสวดนะจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ โอ้ย กำลังใจ กำลังใจหนาแน่นหลายค่ะ ข้าวทิพย์ธิดาดินจ้า จ้าแม่ โอ้ย ขออนุญาต จ้า เอาเซลฟี่ เซลฟี่ <laughs> ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะ อันขออนุญาตแม่เด้อทายขึ้นมาก็ได้จ้าพอดีพี่น้องเพิ่นหลายเนาะแม่เนาะโอ้ยขอประทานโทษหลายๆมื้อนี้ข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ ดีใจหลายหลายนะคะ ที่ได้มามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวปางมดแดงมื้อนี้ ขอบคุณอีพ่ออีแม่ทุกท่านนะคะ เป็นเทื่อแรกค่ะได้มายามพี่น้องทั้งพี่นะคะบ่คิดว่าพี่น้องชาวอีสานสิหลายปานนี้ <laughs> คนบ้านเฮาเป็นตาฮัก อยู่ไสก็อบอุ่นใจคือเก่า มื้อนี้ขอบคุณนะคะสำหรับพี่โอ๊ตพี่อาร์ตนะคะที่ได้เล่าข้าวทิพย์เนาะได้กล่าวนะคะบอกกล่าวข้าวทิพย์ให้มามอบความสุขได้มาร่วมบุญกับพี่น้องชาวปางมดแดงในมื้อนี้นะคะ พี่โอ๊ตนะคะเป็นผู้ที่ให้โอกาสข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะ แล้วก็เขียนบทละครให้ข้าวทิพย์ได้เล่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่โอ๊ตบุตรรัตน์นะคะ ผู้ที่ให้โอกาสข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะ สนับสนุนและให้โอกาสน้องคนนี้เสมอมาขอบคุณหลายๆมือนี้เดี๋ยวมาตอบแทนนะคะ ขอบคุณของพี่โอ๊ตปรบมือให้พี่โอ๊ตนะคะอยู่ข้างๆโอ้ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นอยากอายว่าสั้น <laughs> คุณพี่เจ้าภาพจ้า โอ้เบิ่งอยู่ในเฟซบ่คะ งามงามอู้ยขอบคุณหลายๆโอ้ตำบักฮวงกับอันปอกบักพร้าวบ่โอ้ยจะมันเป็นตาหัก <laughs> อ้าวจังสี่พี่น้องเฮาเว้ากันไปนำเฮาถ่ายรูปไปนำร้องเพลงให้พี่น้องฟังไปนำเพราะว่ามื้อนี้นักร้องมาหลายคนมีเอื่อยตายอรไทยไอ้ไม้พี่ลมพรนะคะ นอกจากน้องปอชัยชนะไปแล้วว่าหันเนาะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เอาใจนะคะกับเขาเอิ่นว่าจังใดก่อนชีวิตเมียสาว <laughs> เอาเพลง พี่น้องเข้าลองได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะแม่เด้อโอ้ยดีใจหลาย สิให้สิให้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สิรับแล้วบ่คะ ได้แล้วสิรับคือกึมกึม โอ้ยถ่ายมาโดนแล้วขอบคุณนะคะ โอ้พี่ชายน้องที่อายยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอนลาก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตำต้อย เหลือแต่น้อยมาไปด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านวง มาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรว่าไงคะ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวก ก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาลำฉันเป็นเมียชาว มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเข้าป่ามันพังหลายจากสิเฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตาหักหลายตาหักหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาลำฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเข้าป่ามันพังหลายจะสิเฮ็ดจังได้ พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียง ก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยัง ก็พังเบาไป ขอบคุณค่ะ โอ้จะเป็นตาหัก มาทางขวาจังหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อาจจะมือนี่เนาะค่ะเนาะ สวยๆนะจ้า โอ้ยจะเป็นเป็นตาหักค่ะพี่น้อง อบอุ่นใจหลายหลายขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เป็นจังใดคะมวนบ ขอบคุณที่ห้องซอยเด้อจ้า อ่ะ เมื่อนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากผลงานเพลงแล้วนะคะ เขาทิพย์กับมีผลงานละครนะคะ เพิ่งถ่ายจบลงไปนะคะ พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน และเร็วนี้นะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เรื่องนี้เล่นเป็นนางเอกหนึ่งเลยเด้ <laughs> ฝากพี่น้องชาวปางมดแดงนะคะ ซอยเซียแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ มีละครเรื่องใหม่กับพี่โอ๊ตนะคะ เดี๋ยวอุ๊บซื้อเรื่องไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวหูซื้อเรื่องชัดๆก่อน confirm ก่อนสิมาส่งข่าวพี่น้องเฮานะเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เอาเป็นว่าเห็นพี่น้องเฮาน่ะสิคิดฮอดหมอลำเนาะค่ะเนาะ ลำให้ฟังดีกว่าอ้าวจัดมาเลย พาไปเที่ยวผาแต้มจังหน่อยค่ะ แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหยดเงา รักมือใหม่สุดงามฮักเฮาบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามายืนในท่าถ่ายรูปหวานแอวน้องลอยเบิดใจย้อนบ่เหลือแนววันอายนัดมา ผาแต้มบอกลา จวดจวดยาวๆมวนมวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้มาเดียวๆบ่มีแดนเซอร์นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ไปซอยเป็นแดนเซอร์ให้เด้อ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ทิวงามงามเมื่อนี้ฟันน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องแม่ลำโขงมันเววา สาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนถึงผาเบิดแหงและลอย มีไม่จอยบ่สนรอของทา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ให้ว่าสิหักกันภาพเปลี่ยนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทาง ยืนคงท่าเบิ่งวิวหิมผาแสงขึ้นงามเด่นละเห็นเงาบ่เจ้ายังเราอยู่ใจ นัดน้องไว้ละมีไม่พบแขนอันว่าเป็นน้องหวานกันเรื่อราคนนั่งท่าน้ำตาย้อยหลังที่หลังหักลมบ่สนน้องหาแท้ ตะวันแดงโผล่ลับวันใหม่ ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล ลงมา มีคนยืนเดียวได้ เมื่อนี้หักไพ่ถ่ายรูปบ่เป็น ท่า ใจบ่มันยันคือสีแต้มผา เห็นไหมมากงามง่ายแต่น้อใจชา หมดความหมายคือบ่เห็นแสง ความรักหมดแหงไม่น่าเลยทางใจ ภาพเปลี่ยนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันรุ่นก็เปลี่ยนไป ฟังคือวงกันลาวไทยน้ำตาไหลยาว ขอบคุณค่ะ